ที่ กรุณารอสักครู่ ห้ามวางสาย ขณะนี้กำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายติดต่อสอบถาม และให้บริการของไปรษณีย์ไทย กรุณารอสักครู่
ร้องเพลงให้เลาฟังแหน่ถิน
สวัสดีครับฝ่ายติดต่อสอบถามและใช้บริการของไปรษณีย์ไทยครับ
เสียงที่หล่อ
ค่ะ
ครับผมเมื่อสักครู่มีเสียงอัตโนมัติจากไปรษณีย์ไทยเขาได้รับแจ้งอะไรบ้างครับ
บอกว่ามีพัสดุตกค้างนะคะ
ครับผมแล้วเขาได้แจ้งหมายเลขกล่องพัสดุกับคุณลูกค้าไหมครับ
ไม่ค่ะ แจ้งให้หน่อยสิคะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับคุณลูกค้าต้องแจ้งชื่อทางเราก่อนนะครับทางถึงทางเราตรวจสอบในระบบให้นะครับ
เจ้าหน้าที่น่ะชื่ออะไร
ว่ามันมีอะไรตกค้างอยู่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะค่ะ ช่วงนี้มันไอ้นี่เยอะแยะถามก่อนว่าเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรคะ
ครับผมชื่อสมพงษ์ชาติชายนะครับ
สมพงษ์ชาติชายเป็นคนที่ไหนนี่
ครับเป็นคนที่ระยองครับผมคนระยองครับ
ระยองระยองนี่อยู่ตำบลไหนอำเภอไหนคะของระยอง
ผมอยู่ผมอยู่ระยองผมอยู่วัดแถวแถววัดสี่ครับ
วัดอะไรนะ
แถวแถววัดสี่ครับ
อ๋อลงทุเรียนอะไร
อ๋อแถวนั้นมีทะเลไหมอ่ะ
มีครับมีครับช่องทะเลต้องไปที่
ทุเรียนเยอะไหมแถวนี้
ที เอ วาย ครับ
เหรอแล้วแถวนั้นมีทุเรียนไหมอ่ะชอบกินทุเรียน
ไม่มีนะทุเรียน
อ้าวเหรอนึกว่ามีสวนทุเรียน
ต้องถ้าทุเรียนส่วนส่วนมากก็อยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะอยู่
ไม่ใช่ เสียงหรอ
อืมอยู่ไหนอ่ะทุเรียน
อยู่แถวสวนนะ
เหรอ
ทุเรียนถ้ามีเยอะก็ไปหาในสวนนะครับ
เหรอคะแล้วคนคนที่พูดนี่มีแฟนหรือยังคะ
ครับ อะไรนะ
มีแฟนหรือยัง
อ๋อผมมาครับผมมีแล้วครับ
เอาเสียใจจังโอ้ยอุตส่าห์นึก
เอ้ยเสียใจจังแล้วแล้วคุณอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ อยู่นี่แหละค่ะอยู่แถวอุบล
แถวแถวบน
ค่ะรู้จักไหมรู้จักอุบลไหม
อ๋อก็ใกล้กันนี่ครับ
มาเที่ยวเมือง
ไม่รู้ครับ
โขงเจียมนะ
เหรอ แล้วไว้มาเที่ยวที่อีสานนะเดี๋ยวพาไปเที่ยว
เอ้ยใจดีจังเลย
ใจดีสิ
งั้นตอนนี้พอตอนนี้พอมีสักสองร้อยนะครับผมกินขอซื้อตังค์กินข้าวได้ไหม
โอ้ยจะมาสองร้อยอะไรเราพี่นี่ยิ่งจะออกจากงานนี่แล้วเราน่ะอยู่ไหน
ถ้าผมบอกแล้วผมอยู่ระยองครับตอนนี้ผมอยู่ระยอง
อ๋อ เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน
ผมตอนนี้ผมผมทำงานอยู่แถวๆตลาดไม้แดงครับ
เนาะเอาอย่างนี้แล้วกันพี่น่ะจะช่วยเราอ่ะอยู่ที่ไหนเราต้องบอกพี่นะพี่ช่วยเราพี่จะ
เอ๊ะ
พี่ช่วยเรานะแต่ว่าแต่พี่ช่วยเรื่องเงินนะช่วยไม่ได้แต่ถ้าเรามีอย่างอื่นให้พี่ช่วยนะพี่จะช่วย
ช่วยเรื่องอะไรครับ
ช่วยเรื่องหลายๆอย่างถ้าเราอยากกลับบ้านกลับช่องตัวเอง
อ้าวผมผมผมมีเลยผมต้องกลับบ้านช่องตัวเองด้วยครับ
เอาเหรอคะ ไม่แล้ว
บ้านบ้านบ้านผมก็อยู่ระยองอยู่แล้ว
อ๋อ ถ้าบ้านอยู่ระยองก็ดีไปแต่ถ้าอยากมาอุบลให้บอก
ยายยาย
โอเคครับโอเคครับ
บ่ตั้งใจเฮ็ดงานเลยเดะนะ
ค่ะตั้งใจทำงานเด้อ
ครับผม
ค่ะถ้าถ้าอยากเป็นเขยอีสานค่อยโทรมาแล้วกัน
ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs>
สวัสดีค่ะ